สำหรับคนที่กำลังมีความรัก พากันมาทานอาหารแล้วก็ฟังเพลงเบาๆไปเรื่อยๆท่านผู้ชมคงจะจำเพลงนี้ของพอลยังได้ดี และหลายท่านก็คงจะได้ร่วมสนุกกับคอนเสิร์ตของเขา ที่หอประชุมธรรมศาสตร์เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานี้เอง พอลยังก็เป็นศิลปินสังกัด ซี บี เอส Records สหรัฐอเมริกา ซึ่งปัจจุบันก็ขยายเครือข่ายมาถึงประเทศไทยของเราแล้ว และศิลปินคนแรกที่สังกัด ซี บี เอส ประเทศไทยก็คือคุณสุชาติชวางกูร โดยผลงานที่เพิ่งจะเสร็จสมบูรณ์และวางตลาดเช้านี้เองนั่นคืออัลบั้ม เมื่อความรักเรียกหาครับสุชาติชวางกูรเกิดเมื่อ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยสาม ก็จะครบ ยี่สิบหก ปีบริบูรณ์เดือนหน้านี้เอง คุณสุชาติชวางกูรประสบความสำเร็จใช้ชีวิตการเป็นนักร้องสมัครเล่นมาตลอด ไม่ว่าจะประกวดที่ไหนก็ได้ตำแหน่งชนะเลิศอยู่เรื่อย จนถึงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ก็ได้เป็นตัวแทนจากประเทศไทยไปประกวดนักร้องสมัครเล่นแห่งเอเชียที่ฮ่องกง และได้รับรางวัลบรอนซ์ไพรส์ในการประกวดครั้งนั้น และเมื่อก้าวเข้ามาเป็นนักร้องอาชีพผลงานชุดต่างๆก็ได้รับการต้อนรับจากประชาชนเสมอมาไม่ว่าจะเป็นชุดสายทานรัก ฝันรัก ไกลรัก หรือดั่งเม็ดทราย และล่าสุดก็คืออัลบั้มเมื่อความรักเรียกหา รายการคืนแห่งดวงดาว ขอยกให้คุณด้วยการถ่ายภาพยนตร์ประกอบเพลงที่ประณีตบรรจงและทิวทัศน์ที่สวยงามของแม่ละมุ่นกาญจนบุรี ซึ่งเหมาะมากเมื่อความรักเรียกหาครับ
แล้วมันจักกะจี้หัวใจยังไงก็ไม่รู้ ฉันไม่ใช่เป็นคนเจ้ายศเจ้าอย่างถือยศถาบรรดาศักดิ์อะไรหรอก ถึงแม้ว่าฉันจะเป็นคุณชายก็ตาม
ครับผมขอเลยครับคุณหนูครับผมขอเรียกคุณหนูเลยครับ
อ่ะตามใจตามใจ
มันมันปากเลยครับ
ตามใจ แถวนี้อากาศมันดีจริงๆนะเนี่ยลุง
ครับครับ
ลุงนี่โชคดีรู้ไหม พอเข้ามาได้ทำงานปั๊บก็ได้เที่ยวเลยก็เลยมาพักผ่อนสมองหน่อย
อ๋อ ดีครับดีแล้วทำไมทำไมคุณหนูไม่พาแฟนมาด้วยล่ะครับ
ก็ฉันยังไม่มีอะสิลุง
อ้าว
เหมือนกับว่าฉันเนี่ย เป็นปังตอที่รอหมูวิ่งมาชนน่ะ
ฮะ
นี่ฉันไม่ได้พูดเองนะ
อืม
พ่อแม่ฉันก็พูดอย่างนั้นน่ะ พี่น้องทุกคนก็บอกเงี้ย
อ๋อ อืมท่านพ่อท่านแม่ว่าอย่างนั้นแหละครับ
อืม
เออคุณหนูครับแล้วถ้าสมมุติว่าเกิดคุณหนูจะมีแฟนหรือว่าจะมีคนรักเนี่ยนะครับ คุณหนูคิดว่าสุภาพสตรีผู้โชคดีคนนั้นเนี่ยน่าจะเป็นยังไงล่ะครับ
นี่ลุงจะแอบมาล้วงความลับฉันใช่ไหม
แหมเปล่าครับไม่ละลาบละล้วงหรอกครับแหม
อ่าอ่าอ่า
คุณหนู
ฉันบอกลุงก็ได้ฉันบอกลุงคนเดียวจริงๆนะเพราะถือว่าไม่มีคนอื่นรู้
อ่า
ผู้หญิงที่ฉันจะรักเนี่ย
อ่า
จะต้องเป็นคนใจดี
โอ้
จะต้องเป็นคนที่ ฉลาด
อืมอืมอืม
และที่สำคัญจะต้องรักฉันคนเดียว
อืม
ต้องรักฉัน เพราะว่าเวลาฉันรักใครเนี่ย ฉันรักเดียวใจเดียวฉันไม่ชอบเปลี่ยนใจ
อืม
มันเหมือนกับเพลงชุดใหม่ของฉันที่มีอยู่เพลงหนึ่งซึ่งมันตรงกับใจฉันเป๊ะเลย
เพลงอะไรครับ
ชื่อเพลงรักป้ายเดียว
โอ้รักป้ายเดียว
อืม
เออคุณหนูครับ เพลงชุดใหม่ของคุณหนูนี่ไปอัดเสียงถึงฮ่องกงใช่หรอครับ
ใช่แล้วลุง
โอ้โห
ที่เราต้องข้ามน้ำข้ามทะเลไปอัดกันถึงที่นั่นเนี่ยก็เพราะว่า
อ่า
อัลบั้มชุดเนี้ยไปอัดในระบบดิจิทัลที่นั่นเขามีเทคโนโลยีที่ทันสมัยกว่าเรามากเลยระบบดิจิทัลเนี่ยมันเป็นระบบที่ใช้คอมพิวเตอร์ทั้งชุดเลยนะลุงนะ
ฮะ อืม โอ้โห
แล้วก็อัลบั้มชุดเนี้ยจะทำเป็นแผ่นเสียงแผ่นเล็กๆที่เขาเรียกว่า
อ่า
compact disc
คอมแพคเด็กนะ
อ่า
อืม
แผ่นแผ่นเสียงแบบนี้เนี่ยจะเวลาจะฟังเนี่ยต้องใช้แสงเลเซอร์
อืม
ไม่มีการตกล่อง
อ
อืมื
ม
เสียงนิ่งเลยล่ะลุง
อืม
เสียดายนะที่ลุงยังไม่มาทำงานกับฉันตอนนั้นน่ะ ไม่อย่างนั้นนะลุงได้ไปกับฉันแล้ว
โอ้นั่นดิครับคงสนุกแน่คุณนุ๊กไปสนุกไหมครับ
โอ้โหสนุกมากเลยลุง แต่ตั้งแต่เช้าจนเย็นเนี่ยฉันไม่ได้เห็นเดือนเห็นตะวันเลยอยู่ในห้องอัดตลอดเลย
โอ้
ด้วยโอ้โหไปกันเพียบ
มาเสียดายผมไม่ได้ไปครับไม่ก็สนุกแล้วครับเสียดายเลยขอขอโทษครับ <laughs> เพลงชุดใหม่ของคุณหนูนี่ชื่อชุดความรักเรียกหานะครับ
ใช่ลุงโรแมนติกไหมล่ะลุงเคยฟังหรือยัง
อืม ยังครับ
แล้วทำไมลุงไม่ไปหามาฟังอ่ะ นี่ถ้าเกิดว่าคนอื่นเขาถามเนี่ยลุงทำงานอยู่กับฉันแต่ลุงไม่เคยฟังเพลงของฉันเลยก็แย่ดิ ไปหาฟังเถอะนะลุงเสียชื่อแย่เลยโอ้โหเดี๋ยวคนเขาถามคนทำงานด้วยกันยังไม่เคยฟังเลย อืมอันที่จริงเนี่ยฉันก็ไม่ได้มาพักผ่อนอย่างนี้นานแล้วนะเลย
อืมคุณหนูนี่ใช้เวลาวันวันหนึ่งนี่ทำอะไรบ้างครับคุณหนูครับ
ฉันก็ ไปเรียนหนังสืออะ
อืม
ไปเรียนอยู่ที่รามตอนเนี้ย
อืมเรียนเรียนเรียนอะไรอยู่ครับ
เรียน เรียนคณะรัฐศาสตร์
อ๋อ
อยู่ปีสี่ทับเจ็ดแล้ว
ยังไงครับปีสี่ทับเจ็ด
ก็คือ ฉันเรียนหน่วยกิตอยู่ปีสี่
อ่า
แต่เรียนมาเจ็ดปีละ
เก่งครับคุณหนูประหยัดเวลาเรียนตั้งเจ็ดปีนะครับ
อืมภูมิมันจะได้แน่นๆไงลุง
อืม
อืม
แล้วเวลาคุณหนูไปเรียนนี่นะครับมีคนเคยทักไหมครับว้ายสุชาติหรือว้ายต้นมาอะไรเงี้ยมากรีดกราดอย่างเงี้ยครับ
ก็พอมีบ้างเหมือนกันนะลุง
ครับครับครับ
บางทีเขาก็ เห็นเราแล้วเขาก็บอกว่าว้า นี่เหรอสุชาติแต่งตัวโทรมจัง
อ๋อ
ถามทำไมลุง
แหมผมก็อยากรู้ไปอย่างนั้นแหละครับมันอยากรู้นะครับ
อืมนี่ลุงรู้ไหม บางทีนะฉันว่า ลุงนี่น่าจะไปเป็น เปลี่ยนอาชีพนะไปเป็นนักมวยหรือว่าเป็นพิธีกรรายการอะไรสักรายการหนึ่งเนี่ยเพราะลุงน่ะหน่วยก้านดีออกจะตาย นะ
<laughs>
บางครั้งนะฉันยังนึกแวบๆในใจเลยนะนึกว่าลุงนี่อาจจะปลอมตัวมาก็ได้
จะอุ้ย
แต่ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าลุงจะปลอมตัวมาทำไม
อื
อืมใช่ไหม
ม ครับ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 ผมก็ยังสงสัยอยู่เหมือนกันหรอครับ <laughs> เอ่อท่านผู้ชมครับคุณต้นแกหลับแล้วนะครับตอนนี้เรามาฟังเพลงเพลงหนึ่งจากชุดใหม่ของคุณต้นกันนะครับเพลงนี้ทั้งเนื้อหาทั้งทำนองเป็นเพลงที่โรแมนติกมากทีเดียวนะครับ เอ่อโดยเฉพาะถ้าเป็นคุณสาวๆฟังแล้วแล้วก็ต้องเป็นปลื้มเลยครับเพลงนี้ชื่อเพลงขอบอกให้รู้ครับ แหม ฟังเพลงไปเพลงแล้วนะคุณต้นยังไม่ตื่นเลยนะครับ ผมว่างั้นเดี๋ยวเราต้องพักกันสักครู่หนึ่งให้คุณต้นตื่นขึ้นมาแล้วเราจะได้คุยกันต่อ นี่ถ้าคุณต้นรู้ว่าผมเป็นพิธีกรปลอมตัวมาก็รับรองช็อกตายแน่นะครับ เออแต่ยังไงไงนะครับผมว่า เดี๋ยวผมจะต้องให้คุณต้น เล่าเรื่องราวที่ประทับใจที่สุดในชีวิตให้ท่านผู้ชมได้ฟังในช่วงกุ๊กกิ๊กกับพอลให้ได้นะครับรอสักครู่เดียวครับ โอ้ตื่นแล้วล่ะครับคุณหนู
อืมเผลอหลับไปหน่อย เดี๋ยวไปตกปลากันต่อแล้วค่อยกลับตอนเย็นๆนะ
อ่าครับครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับคุณหนูครับ
อะไรอ่ะ
เออคือแหมผมอยากจะถามคุณหนูเรื่องเกี่ยวกับความประทับใจที่สุดในชีวิตของคุณหนูนะครับ
จะถามไม่ทำไมเล่าลุง
ก็คือแบบแหม คือแหมคุณหนูก็นะครับคุณหนูช่วยเล่าให้ฟังหน่อยนะครับ
โอเคก็ได้ก็ได้ก็ได้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังไอ้เรื่องที่ฉันประทับใจที่สุด
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยว
ทำไมอ่ะก็จะเล่าให้ฟังอยู่เนี่ย
เดี๋ยวสิครับ
เรื่องนี้ค่อนข้างจะเป็นโศกนาฏกรรมสักเล็กน้อยนะครับสำหรับผมเพราะตามปกติแล้วผมเป็นคนที่ ยิ้มได้ทั้งวันแล้วก็ ไม่ไม่ได้หยิ่งยโสโอหังอะไรนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ได้เดินแจกยิ้มไปทั่วเหมือนกันเพราะว่า เวลาถ้าเกิดเราทำอย่างนั้นเนี่ยบางคนก็อาจจะคิดว่าแหมนี่ก็เป็นดารานึกว่าเป็นคนดังจะต้องเดินแจกยิ้มแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้เดินหน้าตูมหน้าหุบไปที่ไหนๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดทำแบบนั้นก็อาจจะมีคนว่าอีกว่า ค่อนข้างจะหยิ่งอะไรเงี้ยแต่พอดี เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับผมโดยที่ไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะเกิดนะครับ เอ่อแล้วก็คิดแล้วก็หวังว่าคงจะไม่ไม่เกิดขึ้นอีก คือวันนั้นไปเรียนที่รามคำแหงก็รีบไปเรียนแต่วันนี้รถมันติดมากนะครับพอไปถึงไปถึงที่มหาลัย เราก็รีบรีบลงจากรถแล้วก็ล็อกประตูรถแล้วก็รีบตะลีตะเหลือกเข้าชั้นเรียน ก็ไม่ได้มองซ้ายมองขวาใครทั้งนั้นหรอกครับแต่พอลงมาจากชั้นเรียนแล้วเลิกเรียนลงมาลงมากับเพื่อนๆก็เดินมาที่รถ ก็เห็นกระดาษแผ่นหนึ่งก็แปะไว้ที่หน้ารถเขาก็เขียนบอกว่า อะไรอ้วนก็อ้วนไม่หล่อก็ไม่หล่อแล้วยังจะหยิ่งอีกเขาเขียนเขียนว่าผมเอาไว้เพื่อนๆก็ได้อ่านเขาก็หัวเราะกันใหญ่เลยแต่ผมก็ ตอนแรกก็หัวเราะไม่ออกนะครับแต่พอคิดไปคิดมาแล้วก็ขำดีเหมือนกันที่เขามาเขียนว่าเพราะจริงๆแล้วผมไม่ได้หยิ่งอะไรเลยครับ
นี่แหละรสชาติของ เรียนถามถึงเรื่องราวของเพลงชุดใหม่ของคุณหนูอีกสักหน่อยนะครับ
จะถามไปทำไมอ่ะ
ก็เผื่อใครมาถามผมผมจะได้เล่าให้เขาฟังไงครับ
อ่าโอเคโอเคถามมาเลย
เออในเพลงชุดใหม่ของคุณหนูเนี่ยครับคุณหนูคิดว่าไอ้ตรงไหนครับดีที่สุดนะ
พูดไปแล้วมันจะเหมือนกับว่าฉันคุยแล้วเปล่าลุง
ไม่หรอกครับไม่มีใครว่าอะไรหรอกครับเราก็เลือกไอ้ตรงจุดที่เราเอ่อคุณหนูคิดว่ามันดีที่สุดสิครับ
ไอ้ส่วนที่มันดีที่สุดเนี่ยนะ
ครับครับ
ฉันคิดว่า มันเป็นส่วนที่ฉันได้เปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างตามที่แฟนเพลงของฉันต้องการจะให้ฉันเปลี่ยนแปลง
อ๋อครับ
นั่นคือส่วนที่ดีที่สุดคือที่ฉันได้เปลี่ยนแปลง
ครับครับ
และนอกจากนั้นนะไอ้เรื่องเนื้อหาของเพลงในอัลบั้มชุดนี้นะก็ยังดีอีกด้วยนะดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ยังเรื่องการเรียบเรียงเสียงประสานการอัดเสียงที่ฮ่องกงการใช้นักดนตรีที่เข้ามา
โอเคโอเคโอเค เรียกว่า ดีหมดเลยใช่ไหมครับ
ดีหมดเลยแล้วฉันถึงไม่ค่อยอยากจะพูดเดี๋ยวหาว่าฉันยอตัวเอง
อืมครับท่านผู้ชมครับก็คงจะเป็นที่ยืนยันแล้วนะครับว่าเพลงชุดนี้ของคุณต้นสุชาติชวางกูรก็คงจะเป็นที่ถูกอกถูกใจของท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับ
เฮ้ยลุง ลุงเป็นอะไรไปอ่ะ
<laughs> ทีนี้เราจะมาฟังเพลงเอกจากอัลบั้มชุดนี้กันนะครับ
ลุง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 เป็นพิธีกรเหรอ
เพลงนี้เป็นเพลงเอกในอัลบั้มชุดนี้ที่ชื่อ
ลุง เฮ้ยฉันไม่เชื่อนะลุง
รักไม่เคยครับ
ลุงอย่ามาโกหกฉันดีกว่าล้อเล่นกันใช่ไหมอย่าดีกว่านะลุงอย่าอำฉันดีกว่านะเดี๋ยวฉันจ่ายเงินเดือนนะ
วันนี้ถนนสายดนตรีคงจะหมดเวลาเพียงแค่นี้นะครับพบกันใหม่เสาร์หน้าครับ
อ่ะลุงลุงลุงหมดเวลาโกหกแล้วเร็วเก็บข้าวเก็บของ
<laughs> ผมไม่ใช่ลุงครับผมภิญโญฮะพิธีกรรายการนี้
ลุงอย่ามาอำฉันนะเก็บข้าวเก็บของไปเร็วๆเข้าเย็นแล้วโอ้เดี๋ยวลมเสียนะ
คือก็ ภิญโญฮะภิญโญไม่ใช่ลุง
ดูข้าว ลุงใจฉันฟ้องท่านพ่อใช่ไหม
ภิญโญ อ้าว
ใจฉันฟ้องท่านพ่อใช่ไหม
ก็บอกภิญโญภิญโญครับ
ลุงอย่าทำเปรี้ยวกับฉันนะ
เอาไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยวเอาเอาเอาข้างหนึ่ง
สวยนะ
ภิญโญฮะภิญโญฮะไม่ใช่ลุงครับ <laughs> ไม่ใช่ลุงผมภิญโญครับ
อยากอยากจะเป็นภิญโญเหรอลุง
อ้าว ช่วยเขาเก็บหน่อย
อยากจะเป็นภิญโญเหรอลุง เดี๋ยววันนี้ไม่ถึงบ้านแน่ลุงฉันจะปล่อยลุงลงข้างทางเลย
ภิญโญครับนี่ภิญโญครับ
ไปดูนะคอยดูนะ